อีกหนึ่งวิธีเปิดค่าการมองเห็น เข้าถึงกลุ่มบุคคลใหม่ๆได้มากขึ้นทำยังไงไปชมกันเลยครับ ขั้นแรกเข้ามาที่ Facebook ครับ กดตรงค้นหารูปแว่นขยายด้านขวาบนครับ ค้นหากลุ่มที่ตรงกับแนวทางคลิปของเราครับ ยกตัวอย่างผมทำคลิปแนวตลก ก็พิมพ์คำว่าตลกลงไปเลยครับ จากนั้นกดค้นหาครับ กดไปที่คำว่ากลุ่มครับ จากนั้นกดขอเข้าร่วมครับ สังเกตที่สมาชิกของกลุ่มครับ นั่นแหละครับ ถ้าเราแชร์คลิปเข้ากลุ่ม บุคคลเหล่านั้นจะเห็นคลิปของเราครับ สามารถกดเข้าร่วมหลาย ๆ กลุ่มได้ครับ จากนั้นเราก็รอผู้ดูแลกลุ่มอนุมัติครับ หากคำขอเข้าร่วมกลุ่มของเราได้รับการอนุมัติแล้ว จะขึ้นการแจ้งเตือนที่รูปกระดิ่งที่เฟซของเราครับ เมื่อได้รับการอนุมัติแล้วกลับมาที่หน้าเฟซของเราครับ หาคลิปที่เราต้องการแชร์ลงกลุ่ม แล้วกดไปที่คำว่าแชร์ครับ กดเข้าไปที่คำว่ากลุ่มครับ จากนั้นกลุ่มที่เราเคยขอเข้าร่วมจะปรากฏขึ้นมาครับ เลื่อนหากลุ่มที่ตรงกับแนวทางคลิปของเราครับ จากนั้นกดเข้าไปที่กลุ่มได้เลยครับ ตรงคำอธิบายจะพิมพ์หรือไม่ก็ได้ครับ เสร็จแล้วกดแชร์ได้เลยครับ เป็นอันเสร็จสิ้นในการแชร์คลิปเข้ากลุ่มครับ สามารถแชร์คลิปได้หลายกลุ่มครับ แต่ไม่ควรแชร์เร็วจนเกินไป เพราะ AI จะจับเราว่าเราเป็นสแปมครับ สำหรับเพจอุ้มขาเลาะก็มีกลุ่มให้เพื่อนๆได้แชร์คลิปเหมือนกันนะครับ ชื่อกลุ่มว่าดันคลิปเรียว กดค้นหาและขอเข้าร่วมได้เลยครับ เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ หรือแชร์คลิปของเพื่อนๆ เพื่อขยายกลุ่มเป้าหมาย เพื่อให้ทุกคนได้ผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ของ Facebook ไปด้วยกันครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ